เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผมจะมีชอบมัฟฟี่นะขออภัยนะ คือก็รู้มันอ่านมัฟเฟิลนั่นแหละ <laughs> พอดีหมาที่บ้านชื่อมัฟฟี่หมีชอบติดนะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดถึงแพ็กเกจนะครับ มีคนถามเรื่องแต้มปีกกระดาษ สะสมได้ไหมไป week หน้าได้ไหมเอาสมุดมัฟฟี่หาจากไหนไอ้มัฟเฟิลอีกแล้วมัฟฟินแหละกูขี้เกียจ หาจากไหนใช่ไหมครับ แล้วก็ แพ็กสุดยอดบีด ที่บางคนเผลอเติมไป 1,750 นะครับ มันคุ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา preview ของนักดาบเปลี่ยนคลาสมาให้ดูดีกว่าโหวันนี้ ตอนนี้คือนักดาบเปลี่ยนอาชีพสามารถใช้ดาบคู่ได้โหไม่ยังกับคิริโตะเอาเพื่อนๆลองดูเลยอะ โคตรเท่โอ้โห นี่มันคิริโตะเลยที่ว่าหา Star Blood Burst ธีมนะ full power ยา เห็นแล้วอยากเล่นเลยอะทิ้งธนูไปเล่นดาบได้ไหม <laughs> ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดประเด็นเลยแล้วกันมา เอาแต้มเครื่องบินนะครับ แต้มเครื่องบิน นี่ <coughs> แต้มเครื่องบินนะครับ ตอนนี้มาจบกิจกรรมแล้วก็ได้แค่ 3,000 แต้มตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแลกได้ แต่แลกอะไรคุ้ม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ไปแลกไอ้พวกข้างหน้าเนี่ยนะ เพื่อนๆเอามาแลกแต่อันนี้คุ้มสุดแล้ว EXP ตำนานนะครับ ลองมาก็น่าจะเป็นหินวิเศษสูงนะครับ แต่มีให้ความสำคัญก็คือไอ้นี่แหละเนี่ย EXP ตำนาน แต่เพื่อนๆก็ต้องมีท่าทองก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ มันก็เสียดายใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราไปอัพขั้นเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปเป็นในส่วนสมุดมัฟเฟิลนะครับ สมุดมัฟเฟิลโอ้โหกูอยากกินมัฟเฟิลจังเลยเนี่ย หิวข้าวเลยนะพอพูดมา สมุดมัฟเฟิลดูจากตรงนี้ครับ นี่กดท่าเห็นไหมนี่มี35แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มัฟฟิน อันนี้มัฟฟินนะ เดี๋ยวมัฟเฟิลมัฟฟินไม่รู้มัฟอะไรแล้วตอนนี้ เอาเป็นมัฟฟินแล้วกันนะ ขอแบบเดิมดีกว่า เดี๋ยวงงนะครับ สมุดมัฟฟินเนี่ยแลกจากอะไรใช่ไหมครับ หาจากอะไร แล้วก็50อันแลก skill อะไร เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันคนถามเยอะนะครับ เอาแบบแรกก็คือแต่ก็เปิดจากน้องคนสวยนี่แหละ ต้องเปิดให้ได้ถึงขั้นจบนะครับ มันจะได้2อันนี้หมีไม่ค่อยชัวร์นะว่ามันต้องจบหรือเปล่า แต่ว่าที่หมีสังเกตได้อันอื่นมันไม่ได้ ถ้าเกิดมันลงที่จบอ่ะ มันจะได้2 แต่มันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับบางทีเปิด 2,000 ไม่ถึงขั้นจบก็มีนะดวงซวยอย่างหมีเป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการเติมแพ็คนะ อันนี้หมีบอกเลยว่าถ้าไม่รู้จะเติมอะไรจริงๆแล้วเติมคุ้มมาหมีว่าแพ็คเติมมัฟฟินนี่แหละหมีว่าคุ้มสุดแล้วอันอื่นหมีเฉยๆเอาเลย เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นราคาสมุดมัฟฟินให้ดูนะครับ ก็มีอะไรบ้าง อันแรกถ้าเราเติม175บาทก็จะได้เจ้าหนังสือ10ถูกไหมครับ แล้วก็ได้ตา3แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเติมต่อไปเนี่ยมันจะมีกล่องให้เราเลือกเลยครับ อันนี้คุ้มนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยเราจะเลือก ถ้าได้1 skill แล้วก็เราสะสมเนี่ยจากสมุด10กับ15แล้วก็หาช่องทางอื่นก็ครบ50ก็ไปแลกอีกอันหนึ่งได้เลยครับ แล้วก็อันที่3ก็ได้ XP เยอะถึง9แล้วก็ได้เป็นในส่วนตัวโน้ตเอาไว้เปิดด้วยครับ แล้วก็สมุด มัฟฟินอีก25ต่อไปในส่วนว่าหาจากอะไรต่อใช่ไหมครับ เรามาที่นี่เลย คู่มือกดความสำเร็จครับ แล้วก็กดคำว่าโซเชียล นี่เห็นไหม สมุดมัฟฟิน ซึ่งเราจะหาได้จากการกดติดตามทั่วไปเลยครับ แล้วก็กิจกรรมตกปลา เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมตกตรงนี้เป็นเรื่อยก็เพื่อนๆก็พยายามเก็บตรงนี้เอาครับ ประมาณนี้ ต่อไปแลกอะไรใช่ไหมครับแลกอะไรแลกอะไร เราก็ไปล้างเลยครับ แล้วกดท่า อันนี้หมีแนะนำให้แลกท่าคีย์2นะ แล้วอีกอันนึงเพื่อนๆจะเอาเป็นในส่วนคีย์ damage ก็ได้ หรือว่า จะเอาทักษะก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เอา mastery ก็ได้ หรือจะเอาทักษะก็ได้เลือกเอา หรือจะเอาคีย์ damage ก็ได้3อย่าง อะไรก็ได้ครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกเอา เดี๋ยวมีให้ดูค่าคีย์หมีนะครับ ที่มีใส่2อันตอนนี้ค่าคีย์อยู่ที่51แต่ว่าถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยตี monster ตามเลเวลเห็นไหมมันจะหักไปก็เหลือแค่41เอาเดี๋ยวมีทอดคีย์ออกให้ดูแล้วกันอ๋อมีลองและคีย์ออกไปนี่มันเหลือเท่าไหร่นะ33ป่ะ หายไปเกือบ 10% เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติเราใส่อันเดียวค่าคีย์มันก็ได้แค่42ใส่อะไรใช่ป่ะก็มีแหวนเซตคีย์ครับบวก42แล้วก็มีในส่วนพรสวรรค์แล้วก็ option ของต่างๆ นี่เห็นไหมค่าคีย์เลเวล5พยายามเอาค่าคีย์ทั้งตัวก่อนตอนนี้ครับอย่างอื่นไม่เป็นไรแต่ขอค่าคีย์5ไว้ก่อนประมาณนี้ คือหมีมองว่ายังไงก็ต้องใส่2ถ้าจะเอาคีย์แบบ 70-80% ขึ้นไปอ่ะถ้าจะใส่อันเดียวก็ พรเพลินทุกอย่างของรวมกันใส่ก็น่าจะประมาณ 50-60 มันก็ติดบ่อยนะ แต่ว่าหมีมองว่าค่าคีย์ควรจะพยายามรวมให้สักประมาณสัก 70% ขึ้นไปดีกว่ามันจะได้ติดคีย์ทุกดอกประมาณนี้นะครับ อันนี้แต่เพื่อนๆอาจจะมีแค่คีย์อันนึงคีย์ damage แล้วก็เอาเป็นทักษะหรือ mastery ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่ว่าไม่ผิดนะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างหายากครับมันไม่ได้แบบหาง่ายที่ทุกคนจะมีได้ใช่ไหมล่ะ แต่บางทีก็โชคดีนะเปิดไปบางทีเขาให้มาก็มีนะครับ เอาเพื่อนๆลองดูเห็นไหมมีคีทุกดอกเลย เนี่ยคีอ่ะขึ้นมาสัก10เลขอย่างเงี้ยติดคีไปสัก8 8 9เลขเห็นไหมเพราะฉะนั้นหมีมองว่าค่าคีเกมนี้มันก็สำคัญนะเพราะว่า เวลาติดคีก็คือ damage มันโดดไปเท่านึงเลยถูกไหมครับแล้วก็มีในส่วนคี damage อีก 200% ก็ขึ้นอีก2เท่า damage มันก็เลยแรงเวอร์เลยไง มีกับไม่มีต่างกันเยอะอ่ะ อันนี้หมียิงแบบไม่ติดท่าครับอันนี้คือยิงแบบไม่ติดท่าเอาท่ามาแล้วเดี๋ยวดูท่ามานะปุ๊บจุด2ล้าน3ล้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไง ท่ามานี่ยิงแบบโหดมาก damage ขึ้นแบบ3ล้าน4ล้าน2ล้าน5แบบรัวประมาณ30ดอกอะว่า buff จะหมด นี่จบไปในส่วนมาฟินนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนคำถามยอดฮิตแพ็คสุดยอดBeast Master อันนี้คนซื้อไปค่อนข้างผิดหวังกันเยอะเพราะว่า เพื่อนๆเห็นกล่องหนึ่งป่ะจริงๆกดไปมันได้แค่5เศษนะมันไม่ได้1ตัวคนก็อาจจะหลงไปซื้อเยอะอะไรประมาณนี้มีว่าแพ็คเนี้ยไม่คุ้มจริงๆถ้าคุณจะไปเติม 1,750 คุณไปเติมไอ้นี่ดีกว่าแพ็คเอาท่าของมาฟินที่หมีบอกตะเกียเอา3กล่องยังคุ้มกว่าเยอะเพราะเราได้แน่ๆคือ2 skill ครับแล้วเราก็ไปเปิดหาเศษมาฟินให้ครบก็ได้3 skill ดีกว่าเยอะเนี่ยตัวมันเก่งเลยอะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมถ้า ท่านี่สำคัญมากนะเก่งไม่เก่งหมีว่าอยู่ที่ท่ามากกว่า ถามว่าสัตว์เลี้ยงมีผลก็มีผลครับแต่ว่าสัตว์เลี้ยงมันจะมีผลตอนที่ว่าเราใช้ท่ามันตอน 100% ไงแต่ passive มันก็เห็นมันก็ทำงานนั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่างท่าที่มันคือมันทำงานตลอดเลยเห็นป่ะหมีว่ามันดีกว่าประมาณนี้นะ อันนี้ยิงธรรมดาไม่ได้ใช้ท่าอันนี้ท่ามาเดี๋ยวดูท่านะโอ้ย โอ้โหหายหมดครับบอกเลยยิงมันสะใจต้องนักธนูแน่นอนนะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมแป๊บนึงนะครับไม่น่ามีแล้วแหละหลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีก็มาสรุปนะครับแต้มกระดาษไม่สามารถดองได้นะ แล้วเกิดสมมุติดองไม่ได้นี่ทำไงใช่ไหมครับพี่หมีก็ต้องแลกอะแลกอะไรใช่ไหม ถ้าถามหมีนะถ้าเกิดเพื่อนๆขาดเศษนิดนึงอะเติมก็ได้เนี่ยครับสั่งดิวพิเศษเนี่ยเพื่อนๆเติมเลยก็ได้ครับแล้วก็เลือกเอา คุ้มสุดหมีก็ให้แค่หินทองกับไอ EXP ตำนานอย่างอื่นมันหาในเกมได้ไงมันไม่ได้แบบ ยากมากมายอะ อย่าง XP นี่คือถ้าไม่มีแล้วถ้าเกิดมันไม่มีเราก็ต้องไปนั่งดีดพินอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอแจกใช่ไหมครับเนี่ย เอาเศษเขียวเศษฟ้ามากินกว่าจะอัพนานครับไอทองเนี่ยกดทีขึ้น2เวล3เวลไวกว่าเยอะไอตอนช่วงเลเวล10นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรอยากให้มีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ